แล้วนายน่ะ ทั้งที่ไร้ฝีมือแต่กลับมาจับคู่กับเทพมังกรรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังถ่วงแข้งถ่วงขาเธอ สัมภาระคุง ไม่สิ คนถือสัมภาระคุง คงจะรู้สินะไอ้ตัวถูกสาป เออ
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ย
เก่งอะไรปานนี้
ตายแล้ว
เด็กผู้หญิงคนเดียวจัดการได้หรือเรื่องบรรยากาศการกินเลย
ดูเหมือนจะมีเรื่องแล้วอะไรกันนะ ดูท่าจะเอาจริงนะเนี่ย
ต้องการอะไรจากดาบเงินหนึ่งเล่มเหรอ เงินทองฐานะ ชื่อเสียง อยากได้ไปถึงไหนกัน
เออเออ เออ
ฉันน่ะอยากแข็งแกร่งที่สุด อยากจะแข็งแกร่งขึ้น ให้เหนือกว่าใครเหนือกว่าสิ่งใด ตอนที่ได้ดาบเงินมาครั้งแรกคิดแบบนั้นแหละ ถึงได้มาเป็นนักล่ามังกรไง เพราะมังกรคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด ล่ามังกรไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น จะล่าพระเจ้าของมังกรที่อยู่ไหนสักแห่งด้วย อยากจะทำให้ทุกคนยอมรับว่าฉันแข็งแกร่งที่สุด นี่มีใคร อยากจะไปกับฉันบ้างไหม แล้วจะแบ่งทั้งเงินทองฐานะและชื่อเสียงให้ด้วย มีคนที่จะยอมใช้ชีวิตล่ามังกรไปเรื่อยๆกับฉันกันบ้างไหม
ฉันจะขอตามไปด้วย ไปเท่าที่จะไปได้ อยากจะอยู่กับเลโอ
เห็นหรือยังล่ะเพราะงี้ถึงได้ชอบแร็กหน้าไง ฮ่า ชักจะง่วงแล้วล่ะสิ กลับไปนอนกันเถอะแร็กหน้า
อืม เลโอ ก่อนจะนอนต้องอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะ
เฮ้ยขี้เกียจอะขอนอนเลยจะได้ไหมอะฝากแร็กหน้าอาบน้ำแปรงฟันให้ด้วยนะ
เข้าใจแล้ว
นี่พวกแก อาบน้ำด้วยกันงั้นเหรอ
เราไม่มีพรสวรรค์ในการเป็นนักล่ามังกร ตัวเราที่พยายามมาตลอด เป็นทางเดินให้เลโอยังไม่ได้เลย ก่อนที่จะเป็นได้ คงตาย เพราะโดนมังกรกินไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงจะตายแต่ก็ขอให้มีประโยชน์กับเลโอก็พอ
มันไม่เป็นจริงหรอกนะ นายจะต้องสูญเสีย
นี่มัน อะไรกัน เลโอ
แร็กนา ขอโทษนะ
ฝันหรอกเหรอ
อีกไม่นานแล้ว
นี่แร็กนา ทำไมถึงได้ซื้อเนื้อมาล่ะ
เออ ฮะ
ซื้อกินที่ร้านในถงกิวจะไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋ออ๋อก็เมนูผักที่นั่นมีอยู่น้อยน่ะ
ไม่เห็นเป็นไรอ่ะฉันไม่ได้ชอบกินผักสักหน่อยอ่ะโธ
ก็เพราะแบบนั้นแหละ
่
เดี๋ยวยืมครัวของคนที่โรงแรม ทำอาหารเย็นให้นะ
อ้าแร็กน่าจะทำให้กินเหรอ งั้นวันนี้เอาสเต็กนะ
อืม
ชัยโย เนื้อเนื้อเนื้อ
หั่นผักเป็นชิ้นเล็กแล้วใส่เข้าไป